อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันนี้เรามาเรียนนะคะ เรื่องหน่วยผลไม้ เด็กๆรู้จักผลไม้ไหมคะ อ่าถ้ารู้จักแล้ววันนี้คุณครูเฟิร์นจะมาสอนเด็กๆร้องเพลงเกี่ยวกับผลไม้หนึ่งเพลง ตั้งใจฟังนะคะ ร้องตามครูเฟิร์นก่อนนะคะหนึ่งรอบ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม อ่ะทีนี้ร้องพร้อมกันดังๆหนึ่งรอบนะคะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ่ะทีนี้เราร้องเพลงเป็นแล้ว ควรจะสอนเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลง เด็กๆลุกขึ้นยืนเลยค่ะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมองดูหัวคุณหน่อยก่อนแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอ่ะ มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ่ะทีนี้เด็กๆรู้จักท่าทางแล้วทำพร้อมๆกับคุณครูหน่อยเลยนะคะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอีกรอบนะคะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าเด็กๆนั่งลงตามคุณหัวตัวเองเนื้อข้างในเป็นสีขาวเอาไว้ทำส้มตำ ตอนแก่ผิวสีส้มรสชาติหวานฉ่ำชื่นใจ อร่อยเหลือหลายถูกใจทุกท่านเด็กๆคิดว่ามันคืออะไรคะ มะละกอไหนลองดูคำตอบดูซิดูเฉลยก่อน ถูกไหมคะ อ่าถูกต้องทีนี้เรามาอ่านคำว่ามะละกอพร้อมๆครูเฟิร์นเลยนะคะ มออะมะ ลออะละ กอกอ มะละกอ อ่าเอาอีกรอบนะคะ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ อ่าภาษาอังกฤษบ้าง P A P A Y A อ่านว่าพัพยา พัพยา แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามะละกอตบมือให้ตัวเองหน่อย
มาเลยค่ะหัวหน้ากลุ่ม อ่าหัวหน้ากลุ่มของเรานะคะก็จะได้หมวกนะคะแทนสัญลักษณ์ ของหัวหน้ากลุ่มนะคะอันนี้คือกลุ่มอะไรคะนี่เดี๋ยวก่อนกลุ่มอะไรคะ อ่ากลุ่มแอปเปิลมาอยู่นี่ เดี๋ยวจะดูนะคะว่ามีกี่กลุ่มนะคะ เรียงเรียงเรียงตามลำดับ แนะนำให้เพื่อนรู้จักก่อน ดูนะคะเดี๋ยวให้เพื่อน ดูเลย
ไหนอ่ะลองจับดูสิ ลองจับดูสิกล้วยลองจับดูสิคะ ผลมันเป็นยังไงคะ เรียวเรียวไหมเรียวเรียวไหมคะเอารูปร่างเรียวเรียวรูปร่างปาก แต่ขอของ หวานไหมคะ อ่าหวาน ที่แอปเปิลของเรารสชาติเป็นยังไงคะ
นี่นะคะ ผลกลมนะคะ ผิวเรียบสีส้มนะคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะส่วนประโยชน์ก็กินแล้วจะทำให้เด็กๆนะคะมี ผิวที่สวยงามนะคะอ่าตอบปัญหาหน่อยนะคะว่าส้มมีลักษณะยังไงคะ
ส้มเป็นยังไง
อ่าวงกลม
กลมๆสีอะไรคะ มีเมล็ดไหม เมล็ดสีอะไร สีขาวรสชาติเป็นยังไงคะ เปรี้ยวและหวานอ่า ผลไม้แต่คุณครูเฟิร์นเอาผลไม้มาให้เด็กๆดูกี่อย่างคะ สี่อย่างมีอะไรบ้าง แอปเปิ้ลมีอะไรอีก มีมะละกอมีอะไรอีกคะ กล้วยและ มีสี่อย่าง แต่ผลไม้ของไทยเรามีเยอะแยะมากมายตามฤดูกาลแต่ว่าคุณครูเฟิร์นเอามาให้เด็กๆดูแค่สี่อย่างวันนี้เราเรียนสี่อย่าง แล้วเด็กๆเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ ว่า ผลไม้ที่เราเรียนวันนี้มีสีอะไรและอะไรบ้าง ผลไม้ที่เราเรียนอันแรกคือแอปเปิลใช่ไหมคะ เด็กๆลองบอกสิคะแอปเปิล อ่าแอปเปิลมีสีแดง สีแดงมีสีชมพูด้วยแอปเปิลบางลูกบางผลบางพันธุ์มีสีเขียว มีทั้งรสชาติหวานและเปรี้ยว ถูกใช่ไหมคะ ใช่อ่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะแอปเปิลสีเขียว เคยเห็นอ่าต่อไปเป็นมะละกอ วันนี้ครูเฟิร์นไม่ได้เอามะละกอที่เป็นสีส้มที่มันสุกแล้วมาให้ดูครูเฟิร์นทำมาแค่นี้ อันนี้เป็นมะละกอดิบที่มีสีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวอ่าต่อไปเป็น กล้วย กล้วย กล้วยมีสีเหลือง ต้นกล้วยใครเคยเห็นต้นกล้วย ต้นกล้วยมันสูงไหมคะ เวลามันออกผลมันออกเป็นยังไง
ออก
เป็นเครือ เวลาเราตัดออกมาเรียกว่าเป็นหวี อันนี้เรียกว่าหนึ่งผล เข้าใจไหมคะ อ่า ต่อไปอันสุดท้ายคือ ส้ม ส้มของเรามี ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ เวลามีบางพันธุ์เป็นสีเขียว แล้วบางพันธุ์เป็นสีส้ม รสชาติมันเป็นยังไงคะ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวและหวาน อ่า วันนี้คุณเฟิร์นสอนเด็กๆมา ผลไม้มีแค่สี่อย่างที่เราเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆกลับบ้านไปเราลองไปทบทวนดูด้วยนะคะ อ่า